มีผลแล้วกฎหมายรถยนต์วิ่งทางหลวง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถวิ่งขวาต้องไม่ต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรถทุกประเภทเช็คได้ในคลิปนี้ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องมาบอกเกี่ยวกับราชกิจจานุเบกษาออกประกาศกฎกระทรวง ซึ่งกฎหมายใหม่ได้กำหนดอัตราความเร็วของรถทุกประเภทไว้แล้วจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ มีผลแล้วกฎใหม่รถยนต์วิ่งทางหลวง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งขวาต้องไม่ต่ำกว่า 100 ส่วนรถบรรทุกรถโดยสารไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถลากจูงรถ 3 ล้อไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จักรยานยนต์ได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยกเว้นบิ๊กไบค์ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่กฎกระทรวงกำหนดอัตราความเร็วของยานพาหนะบนทางหลวงแผ่นดิน หรือทางหลวงชนบทที่กำหนดพ.ศ. 2564 มีรายละเอียดสำคัญอาทิ ข้อ 3 อัตราความเร็วของยานพาหนะบนทางหลวงแผ่นดิน หรือทางหลวงชนบทตามข้อ 2 มีดังต่อไปนี้ ข้อ 1 รถบรรทุกที่มีน้ำหนักรถเกิน 2,200 กิโลกรัม หรือบรรทุกคนโดยสารที่มีที่นั่งคนโดยสารเกิน 15 คน ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อ 2 รถขณะลากจูงรถอื่น รถยนต์4ล้อเล็ก หรือรถยนต์3ล้อ ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3. รถจักรยานยนต์ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว้นแต่รถจักรยานยนต์ที่มีกำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ 35 กิโลวัตต์ขึ้นไป หรือมีขนาดความจุของกระบอกสูบรวมกันตั้งแต่ 400 ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไป ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 4. รถโรงเรียนหรือรถรับส่งนักเรียนให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 5. รถบรรทุกคนโดยสารที่มีที่นั่งคนโดยสารเกิน 7 คน แต่ไม่เกิน 15 คน ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 6. รถแทรกเตอร์ รถบดถนน หรือรถใช้งานเกษตรกรรม ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 7. รถอื่นนอกจากจำกัดข้อ 1 ถึงข้อ 6 ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้หากรถดังกล่าวอยู่ในช่องเดินรถช่องขวาสุด ต้องใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว้นแต่ในกรณีที่ช่องเดินรถนั้นมีข้อจำกัดด้านการจราจรหรือทัศนวิสัย มีสิ่งกีดขวาง หรือมีเหตุขัดข้องอื่น ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก TNN ออนไลน์และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากมติชนออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นกฎกระทรวงจากราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับการกำหนดความเร็วผู้ใช้รถใช้ถนนบนทางหลวง ซึ่งมีการปรับอัตราความเร็วใหม่ตามที่ได้เสนอไปในคลิปนะครับ อย่างไรต้องไม่ประมาทและขับรถด้วยความระมัดระวัง และต้องรักษากฎจราจรกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ